ฟลุค จิระ-แอปเปิ้ลไม่ทอดทิ้งน้องชายใบเตย หลังปล่อยโฮกอดรูปวางหน้าศพ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจ เมื่อทางด้านน้องชายใบเตยประกาศข่าวร้าย ความหวังเดียวของบ้านดีเจแมนใบเตย ฝากฝังดูแลครอบครัวเสียชีวิตแล้ว โดยล่าสุดทางด้านน้องชายใบเตยนั้นก็ได้ปล่อยโฮแทบขาดใจ หัวใจสลายส่งคนรัก ความหวังเดียวของครอบครัวครั้งสุดท้าย โดยได้มีการรีโพสต์ IG ขณะกอดรูปภาพวางหน้าศพของคนรักด้วยอาการโศกเศร้า และบรรยากาศงานศพ พร้อมพวงหรีดที่คนในแวดวงการบันเทิงส่งมาร่วมแสดงความเสียใจกันอย่างมากมาย อีกทั้งงานนี้นักแสดงดังอย่างฟลุค จิระและแอปเปิลนั้นก็ไม่ทอดทิ้งน้องชายใบเตย ได้เข้ามาร่วมแสดงความเสียใจด้วยการส่งพวงหรีดอาลัยแฟนหนุ่มอีกด้วย